อ่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ ตอนนี้เห็นแล้วค่ะหนึ่งดอกค่ะ นี่เห็ดตะไคร้นะคะ นี่คือเห็ดตะไคร้ค่ะ เห็นยังตะเห็นยังเห็ดเนี่ย ไม่เขี่ยกัน นี่คือเห็ดตะไคร้นะคะ เขี่ยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ด ทางนี้ นี่ก็มีนะคะ เราไป เปิดให้ดู เราก็มากับเจตะนะคะ เจตะคุงค่ะ เอาเพิ่งตื่น แม่ก็พามาเก็บเห็ดเลยค่ะ เราจะไปดูนะคะ เห็ดตะไคร้ค่ะ ดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ <laughs> ตาส่ง <laughs> ได้ไหม หยิบได้ไหม ได้ไหมลูก หยิบเอา หยิบเอา ตาหยิบได้ไหมล่ะ ได้ไหม เดี๋ยวเอาอีกอันนึงตรงนี้ลูก นี่มาตรงนี้ นี่นี่นี่ จะเปิดตรงนี้ให้ดูนะคะ ข้างหลังเจตะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะโหนี่ดอกเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ เอา นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ไปอยู่ตรง นี้ หนึ่งสอง สามสี่ดอกแล้วค่ะ มาตาเดินมาทางนี้ ค่อยเก็บลงมา เดินมา เดินมาหาแม่ เดินมา ไปดูกันอีกค่ะ มาตาเดินมา ถ้าจะมีหรือเปล่า มาเดินมา เดี๋ยวค่อยเอาลูกมาเดินมา เดินมาก่อน เดี๋ยวแม่พาเก็บมา เดินมา <laughs> จะไปเอานะ เดี๋ยวแม่พามาอีกก่อน มาเดินมา เดินมาตาเดินมานี่ เดินมา ดูนะคะจะมี อ๋อไม่ใช่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะ ตาชื่อเจอยัง เจอยังลูกเจอยัง เอาเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ <laughs> ได้ไหม ได้ไหม หนึ่งสอง ได้ไหมล่ะ ไม่ได้เหรอ ฮะ ไม่ได้ อ่าแม่พาไปเอาอีก ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นมา เอาอีก ลุกขึ้นยืน ไป เดิน เอาไม้เนี่ย เอาไม้ ไปเขี่ยอันใหม่ ไปเดินข้างหน้า เดินไป เดินไป ตรงนี้ค่ะ ก็มีอีก โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ตรงนี้ เรามาดูดอกนี้กันเลยค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ มีอีกไหมดูดิ นี่มันเปื่อยละ นี่ไง อีกดอก ดอกนี้เบ้อเร่อ ดอกนี้อีกสองดอกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ นี่ไง เจอยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ช่วยหา ตรงนี้แม่ นี่ไง ตรงนี้อีกดอกนึง อือหือ ตรงนี้มันนี่ ขาดแล้ว อีกดอกหนึ่งน้อยๆ อ่ะ ตะเก็บไว้ อืม อย่าจิ้มสิลูก มา แม่เก็บไว้มา อันนี้ อืม ค่ะ ดอกนึงอยู่ตรงนี้ค่ะ ดอกนึงก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เบลเลอร์เลยค่ะ อืม ตอนนี้คุณแม่ยังเก็บไม่ได้นะคะ รอตาก่อนค่ะ เรามานับกันนะคะ ว่าได้กี่ดอก หนึ่งดอกตรงนี้ค่ะ
เรื่องข้าวเหนียวมากองไว้
อ๋อจ้ะ
อัดก้อนนี่ล่ะ
อืม
ใส่ มันเคยออกก็เลย เคี่ยงข้าวเหนียวไว้ทั้งใต้
เก็บกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่ดอกหนึง
ตะไคร้วะ ตาว่าอีกดอก
นี่งามเลย
ตาว่าดอกหนึ่งนะ ท่านได้ย่างไปทางคนเดียว
ดอกน้อย มันสูงใหญ่ กับดอกน้อย
นี่ค่ะ โอเค นี่นะคะ เราก็จะเก็บดอกใหญ่ๆกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กเราก็จะเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กก็ปิดไว้ก่อนนะคะ ไปเก็บที่เจตะ ค่ะ เราก็จะมาดอกนี้กันนะคะ เราก็จะมาเอาดอกนี้นะ นี่ค่ะ สองดอกนี้เรายังไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตอนเย็นพรุ่งนี้ค่ะ เราปิดไว้ค่ะ <laughs> อุ้ยยุงกัดนะค่ะ มาเดินมาลูกเดินมา ตาเดินมา เราก็จะมาเอาดอกนี้ก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เอาดอกนี้ค่ะ ดอกงาม
ยุงกัดไหมยุงกัดไหม
ๆกัดหน้าผากเอานะ
เย้
นี่ <laughs> กัดตัวหนึ่ง
โอ้ยแต่นิดหน่อยเฮียนก็ร้อยกัดอยู่
<laughs> กัดตัวหนึ่ง
อืมหลาย ดอกนึง
ใหญ่ตาเอามาให้อีกดอกหนึ่ง ป่น ป่น
ยุงกัดไหมยุงกัดไหม
ค่ะ นี่คือเห็ดของเรานะคะ มาตาเดินมา
ได้ดิ ได้จอย
มาตามาเดินมาลูกมา ฮะ เห็ดลูกมาเดินมาเดินมา มาเดินมาเห็ด ฮะ ไหนล่ะ นี่เหรอวายพอแล้วพอแล้วอย่าจับนะ นะอย่าจับนะพอแล้ววายไหนเยอะไหม เยอะเลยค่ะวาย วายไหน เยอะไหมเห็ดค่ะไหนเห็ดเห็ดค่ะไหนลูกวายอย่าจับนะ วาย วายอย่าจับนะอย่าจับอย่าเพิ่งจับไว้นั่นแหละวาย เก่งจังเลยค่ะ เออเห็ดค่ะหอมไหม หอม เห็ดตะไคร้หอมๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกป่านึงนะคะว่าจะมีหรือเปล่า เยอะไหมคะ เยอะไหมคะไปป่นค่ะ วันนี้จุนโตะยังไม่ตื่นนะคะ เจตะตื่นคนแอ พังหมดแล้ว <laughs> อย่าพอพอพอ เออ หืม ยังยังยัง <laughs> นั่นแหละเอาดอกนั้นแหละไป โอเคไหม หืม แน่เดี๋ยวเห็ดแม่นี้หมดนะ <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายตาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ